ใน Excel นะคะ เราต้องการหาผลรวม ผลรวมบาทกับสตางค์จากข้อมูลเดี๋ยวเราจะมาหากันนะ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมารวมที่ผลรวมที่เป็นหน่วยสตางค์กันก่อน ถ้าเกิดตรงนี้นะคะ เราจะหาผลรวมก็ใช้ sum กดปุ่ม alternate แล้วก็เท่ากับนะ มันก็จะได้ ร้อยยี่สิบห้า ทีนี้ในการรวมแบบนี้มันก็จะปัดสตางค์ร้อยสตางค์จะถูกปัดมาด้านนี้ถูกไหม เราจะเหลือตรงนี้เฉพาะ ยี่สิบห้า สตางค์ ดังนั้น ดังนั้นดิฉันจะใช้คำสั่ง mod เป็นการหาร mod โดยหารด้วย หนึ่งร้อย มันก็จะเหลือเศษเป็น ยี่สิบห้า ตัวนี้มันก็จะเหลือแค่ ยี่สิบห้า เห็นไหม อ่ะ ถัดไปในเศษสตางค์ถูกแล้วนะ ทีนี้มาหาผลรวม ผลรวมในส่วนที่เป็นบาทก็ยัง alternate เท่ากับเป็นการหาผลรวม sum ตั้งแต่ บี สอง ถึง บี เจ็ด ได้ หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด มันจะมีตัวปัดจากร้อยสตางค์ตรงนี้เป็น หนึ่ง บาทไปรวมเป็น หกสิบแปด ถูกไหมคะ บวกด้วย บวกด้วย int อ่า int เป็น integer เป็นจำนวนเต็มที่มาจากผลรวม sum ของผลรวมของหน่วยสตางค์ตรงนี้ ซี สอง ถึง ซี เจ็ด ที่หารด้วย หนึ่งร้อย ที่เป็นจำนวนเต็มที่หารด้วย หนึ่งร้อย ปุ๊บ กด enter อ่ะ เรียบร้อยได้ หกสิบแปด